สวัสดีค่ะ เนื่องจากทางโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และออนดีมานด์ ขณะนี้ทางโรงเรียนได้เพิ่มช่องทางการสอนในรูปแบบ Google Meet ที่โรงเรียนได้จัดให้ ดังนี้ค่ะ การเข้าห้องเรียนเป็นคล้ายๆเดิมนะคะ คือเข้าเว็บไซต์โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จากนั้นเลือกระดับชั้นค่ะ เมื่อเลือกระดับชั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกห้องเรียนค่ะ หากคุณครูสะดวกในการใช้ช่องทางการเรียนการสอนในรูปแบบ Line Meeting ยังคงมีปุ่ม Line Meeting ตรงนี้อยู่นะคะ หรือจะสแกนในรูปแบบ QR Code ก็ได้ ในส่วนต่อมาคือรูปแบบการเข้าห้องเรียนในรูปแบบ Google Meet โดยการเข้าใช้งานทุกครั้งนะคะ จะต้องใช้ Gmail ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม โดยใช้ Gmail ที่ลงท้ายด้วยว่า @nmm.ac.th ค่ะ เมื่อล็อกอิน Gmail ของโรงเรียนเสร็จแล้วให้มาคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นรหัสห้องเรียน จากนั้นให้คลิกปุ่มเข้าห้องเรียน Google Meet ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ารูปแบบห้องเรียนแล้วนะคะ จะต้องอนุญาตให้มีการใช้งานไมค์และกล้องของตัวเครื่องนะคะ ให้คลิกปุ่มเข้าร่วมนะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่ห้องเรียน Google Meet แล้ว ในส่วนของคุณครูและนักเรียนที่ใช้ Gmail ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จะสามารถเข้าสู่ระบบห้องเรียนได้โดยไม่ต้องรอคำอนุญาตนะคะ ส่วนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ ซึ่งยังไม่ได้รับการจัดสรร Gmail ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ให้คุณครูนะคะ ไปที่ปุ่มบุคคลตรงด้านล่างขวานะคะ แล้วไปทำการเชิญนักเรียนเข้าระบบห้องเรียน โดยใช้ Gmail นอกองค์กรได้นะคะ แต่ต้องได้รับการเชิญเท่านั้น จากนั้นคุณครูก็สามารถพิมพ์ Gmail ของนักเรียน หรือคัดเลือก Gmail ของนักเรียนที่คุณครูเคยติดต่อไว้นะคะ แล้วก็สามารถคลิกและเชิญนักเรียนเข้าสู่ระบบห้องเรียน Google Meet ได้เลยค่ะ ในส่วนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนที่เข้าใหม่ ซึ่งยังไม่มี Gmail ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จะต้องส่ง Gmail ส่วนตัวของนักเรียนไปหาครูที่ปรึกษาหรือครูผู้สอน เพื่อให้ทำการเชิญเข้าสู่ห้องเรียน Google Meet คำเชิญจะถูกส่งไปให้นักเรียนที่ Gmail ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปคลิกเพื่อร่วมการประชุมออนไลน์ได้เลยค่ะ ในการเข้าห้องเรียนนักเรียนอาจจะต้องปิดไมโครโฟนไว้ก่อน หากมีการสนทนากับครูผู้สอนจึงค่อยเปิดณเมื่อเวลานั้นค่ะ อย่าลืมว่านักเรียนต้องเข้าเรียนร้อยละ 80 ของช่วงเวลาเรียนในชั้นเรียน ซึ่งมีการนับเวลาจริงเกิดขึ้นแล้วนะคะ หากมีปัญหาในการเข้าเรียนตามระบบดังกล่าว ให้ติดต่อครูที่ปรึกษา ครูผู้สอน หรือหัวหน้าระดับได้ค่ะ